โอเคนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ เปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า 20 นะคะ หนังสือเรียนนะคะ อยู่ในหน้าที่ 20 นะคะ topic ที่เราจะเรียนกันวันนี้มีชื่อว่าการระบุปัญหานะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 อยู่นะคะ เดี๋ยวถ้าจบหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 แล้ว teacher จะสอบเป็นการเก็บคะแนนนะคะ เพื่อวัดความรู้ว่าเราเรียนในหน่วยที่ 1 ทุก topic เราได้ความรู้อะไรบ้างนะคะ อาจจะสอบแค่ 20 ข้อ 10 คะแนนประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นการบอกให้รู้ล่วงหน้านะคะ ว่าเดี๋ยว teacher จะมีการสอบเก็บคะแนนอีกครั้งหนึ่งถ้าเราเรียนจบในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 แล้วนะคะ คำศัพท์หรือว่า vocabulary นะคะ ก็จะมี 3 คำเหมือนเดิมนะคะ คำแรกคือคำว่าเทคโนโลยีนะคะ T E C S N O L O G Y นะคะ อ่านว่าเทคโนโลยีหมายถึงการค้นหาข้อมูลนะคะ ต่อมาคำที่ 2 คือคำว่า evolution นะคะ E V O L U T I O N อ่านว่า evolution หมายถึงการพัฒนานะคะ คำที่ 3 number 3 objective O B J E C T I V E อ่านว่า objective นะคะ หมายถึงวัตถุประสงค์นะคะ เนื้อหาของเราวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการระบุปัญหา เป็นเริ่มจากปัญหาเกิดจากอะไร ใครคือปัญหา เหตุใดถึงมีปัญหานะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาการเรียนแบบ เต็มรูปแบบนะคะ เดี๋ยวเราเข้า Kahoot ให้ teacher ก่อนเลยนะคะ เดี๋ยว teacher พิมพ์ลิงก์ให้ในช่องแชทนะคะ ใครเข้าได้เข้าให้ก่อนเลยนะคะwww.kahoot.it นะคะ PIN 3316046 นะคะ เดี๋ยวคนที่เข้าไม่ทันตอนเช็คชื่อต้นชั่วโมงนะคะ เดี๋ยว teacher จะเช็คให้ก่อนที่จะปล่อยท้ายคาบนะคะ ตั้งใจเรียนนะคะ วันนี้มีแบบฝึกหัด1ข้อนะคะ ให้เขียนในสมุดหรือพิมพ์ในคอมพิวเตอร์ก็ได้นะคะ เข้า Kahoot ให้ teacher หน่อยเร็ว มี2คนเอง11คนแล้วนะคะ เข้าอีกเร็ว Teacher กดสตาร์ทเลยนะคะ ใครเข้าไม่ทันไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเสียเวลา อะไรนะ ลืมเปลี่ยนชื่อ การเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีนะคะ มีผลมาจากข้อใดมากที่สุดนะคะ สีแดงการตอบสนองความต้องการของมนุษย์ สีน้ำเงินความเปลี่ยนแปลงของสภาพสังคม สีเหลืองการพัฒนาการทางสติปัญญาของมนุษย์ สีเขียวพื้นฐานความรู้ของมนุษย์นะคะ ตอบถูกทั้งหมด 6 คนนะคะ บางคนอาจจะจำได้ เพราะว่าคาฮูทก็จะเป็นสลับกันกับสัปดาห์ที่ผ่านมา เพราะว่าเนื้อหามันยังเป็นเนื้อหาในหน่วยเดียวกันอยู่นะคะ Number two จากรูปที่กำหนดให้นะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีในด้านใดบ้างนะคะ ในด้านใด สีแดงการเกษตร สีน้ำเงินยานพาหนะ สีเหลืองพลังงาน และสีเขียวอุตสาหกรรมนะคะ ข้อนี้ตอบถูกทั้งหมดเลยนะคะ 12 คน very good นะคะ บุญยิสานะคะ ขึ้นอันดับ1 Number three จากข้อ 2 เมื่อกี้นะคะ การเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์ในข้อใด สีแดงเพื่อลดต้นทุนในการผลิตรถยนต์ สีน้ำเงินเพื่อส่งเสริมการใช้พลังงานทางเลือก สีเหลืองเพื่อตอบสนองความต้องการเดินทางที่สะดวกและรวดเร็ว สีเขียวเพื่อแข่งขันทางด้านเศรษฐกิจและสังคมนะคะ ข้อนี้ตอบถูก 11 คนนะคะ คำตอบที่ถูกก็คือสีเหลืองนะคะ อันดับ 1 ได้แก่จินตนันนะคะ Number four ข้อใดเป็นการใช้เทคโนโลยีทางด้านการศึกษา สีแดงการสร้างหุ่นยนต์กู้ชีพ สีน้ำเงินการศึกษาผ่านดาวเทียม สีเหลืองการพัฒนายานอากาศไร้คนขับ และสีเขียวการผลิตเชื้อเพลิงจากสิ่งมีชีวิตนะคะ ข้อนี้ตอบถูกทั้งหมด 12 คนนะคะ Number five ข้อใดไม่ใช่ผลกระทบทางบวกของการนำเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ AI มาใช้ในด้านการศึกษา สีแดงลดเวลาการทำงานซ้ำๆของครู สีน้ำเงินลดจำนวนครูบุคลากรทางด้านการศึกษา สีเหลืองช่วยครูสร้างสรรค์เนื้อหาสำหรับสอน และสีเขียวนักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลานะคะ ข้อนี้ตอบถูกทั้งหมด 5 คนนะคะ
ห้องคอมล็อก ห้องคอม
ข้อสุดท้าย number 6 ข้อใดใช้เทคโนโลยีได้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมในท้องถิ่นนะคะ สีแดงสร้างเหมืองแร่ในพื้นที่ที่มีดินอุดมสมบูรณ์และอยู่ใกล้แม่น้ำ สีน้ำเงินสร้างเขื่อนกักเก็บน้ำในพื้นที่ที่แห้งแล้งขาดน้ำในการเพาะปลูก สีเหลืองพื้นที่โล่งกว้างมีลมแรงและมีกังหันลมมาติดตั้งใช้ในการผลิตไฟฟ้า สีเขียวนะคะ พูดไม่ทันหมดเวลาก่อน โจทย์ยาวไปteacher ลืมให้ดูเลยเมื่อกี้ว่าใครถูกกด skip ไปก่อนเลยอันดับ 3 ได้แก่วรันประภา อันดับ 2 พีรวิทย์ อันดับ 1 นะคะ มาดูว่าเป็นใคร คุณยิสานะคะ มาดูว่า 4 กับ 5 ใคร จินตนันและก็แพรวานะคะ ได้อันดับที่ 4 กับที่ 5 นะคะปิด Kahoot ออกได้เลยค่ะ ทีนี้เราจะเปิดหนังสือเรียนนะคะ ไปในหน้าที่ 19 นะคะ เราอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 นะคะ เรื่องกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมนะคะ เราอยู่ในหัวข้อที่เป็นเรื่องของการระบุปัญหานะคะ ในหน้าที่ 20 นะคะทีนี้เรามาดูว่ามันมีอะไรบ้างในการระบุปัญหานะคะ การระบุปัญหานะคะ ก็จะมีในส่วนของสิ่งอำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวันนะคะ ของมนุษย์ล้วนแล้วแต่มีการเป็นเทคโนโลยีเกิดขึ้นนะคะ เกิดจากกระบวนการคิดที่เป็นระบบเพื่อแก้ปัญหาทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้น บุคคลที่มีส่วนสำคัญในการแก้ปัญหาที่ตามกล่าวมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นวิศวกรนะคะ engineer นะคะทีนี้เขาบอกว่ามันเกี่ยวข้องอะไรนะคะ ในสิ่งต่างๆที่เรากล่าวมานั้น เขาบอกว่าบุคคลเหล่านี้นะคะ ก็จะมีขั้นตอนในการแก้ปัญหาต่างๆ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนกันนะคะ ขั้นตอนของการแก้ปัญหาของวิศวกรรมนะคะ วิศวกรนะคะ เริ่มจากตามรูปนะคะ เราเริ่มจากความจำเป็นก่อนนะคะ ความจำเป็นหรือความต้องการนะคะ กระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมนะคะ แล้วก็ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ แล้วก็สิ่งที่นำมาตอบสนองความจำเป็นหรือความต้องการนะคะ ด้านข้างกันนะคะ ด้านข้างเขาบอกว่ากระบวนการเชิงการออกแบบเชิงวิศวกรรมนะคะ อันนี้อยู่ในหนังสือเรียนหน้าที่ 19 นะคะ 1 เลยนะคะ ก่อนที่เราจะแก้ปัญหาเราจะต้องระบุก่อนว่าปัญหาคืออะไรนะคะ 2 รวบรวมข้อมูลและแนวคิดที่เกี่ยวข้องกับปัญหา 3 นะคะ เราเริ่มจากมีการออกแบบวิธีการแก้ปัญหา 4 วางแผนและดำเนินการแก้ไขปัญหา 5 ทดสอบประเมินผลและปรับปรุงแก้ไขวิธีการแก้ปัญหาหรือชิ้นงานนะคะ 6 นำเสนอวิธีการแก้ปัญหาผลการแก้ปัญหาหรือชิ้นงานนะคะ อันนี้นะคะสามารถนำไปทำโครงงานที่เรากำลังจะทำอยู่ตอนนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าในการทำโครงงานเขาก็จะมีให้เราระบุปัญหาวัตถุประสงค์ขั้นตอนในการดำเนินการว่ามีอะไรบ้างนะคะ ถ้าใครนะคะ ไม่เข้าใจในส่วนของโครงงานที่เราทำขึ้นมานะคะ สามารถติดต่อสอบถาม teacher ได้เหมือนกันนะคะ ยินดีให้คำปรึกษานะคะ ต่อมานะคะ ในการระบุปัญหาหรือความต้องการนะคะ ขั้นตอนระบุปัญหาหรือความต้องการ ผู้สร้างเทคโนโลยีนะคะ จะต้องตอบคำถามเบื้องต้นให้ได้ 3 คำถามก่อน ก่อนที่จะสร้างชิ้นงานหรือสิ่งที่ตอบสนองความต้องการดังนี้นะคะ ทีนี้เราเปิดหนังสือเรียนนะคะ มาที่หน้า 20 นะคะ อันดับแรกเลยก็คือปัญหานะคะ ปัญหานะคะที่จำเป็นจะต้องแก้สมมุติเช่น เราอยากจะแก้ปัญหารถติดการจราจรติดขัด เราจะต้องดูก่อนว่าเราจะแก้อะไรใช่ไหม เราก็ต้องหาก่อนว่าปัญหาคืออะไรในสิ่งที่เราอยากจะแก้ เช่น แก้ปัญหารถติด อันนี้คือเราได้แล้วว่าปัญหาที่เราจะต้องแก้คืออะไรนะคะ 2 ใครคือผู้ที่เผชิญปัญหาที่เราจำเป็นจะต้องแก้ ใครคือผู้ที่เผชิญอาจจะเป็นตัวเราก็ได้ อาจจะไม่ใช่ตัวเราก็ได้ อาจจะเป็นญาติพี่น้องเรา หรือว่าคนในครอบครัวเราก็ได้นะคะโอเค 3 เหตุผล เหตุผลคืออะไร เหตุผลคือปัญหาที่เราจะต้องจำเป็นต้องแก้ เหตุผลก็คือทำไมเราถึงจะต้องแก้ปัญหานี้ เพราะว่าเราประสบกับปัญหานี้แล้วเราเดือดร้อนมากน้อยแค่ไหนนะคะ อย่างเช่น ถนนแพร่กษาของเราใช่ไหม รถติดมากเลย เราจะต้องแก้ปัญหายังไง เราสามารถแก้ได้ไหม แล้วใครต้องเป็นผู้เผชิญนะคะ เพราะเหตุใดเราถึงอยากจะแก้นะคะ การระบุปัญหาหรือความต้องการนะคะ ต้องเริ่มจากทัศนคติที่ดี ฝึกมองปัญหาในมุมของผู้ที่ประสบปัญหามากกว่าในมุมของตนเองนะคะ เรียกทัศนคติเช่นนี้ว่าการรู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะ ต่อมา teacher มีคำถามนะคะ มาถาม student นะคะ คำถามคือการระบุปัญหามีกี่ขั้นตอนนะคะ การระบุปัญหามีกี่ขั้นตอน เพิ่งจะพูดจบไปเมื่อกี้เองนะคะเดี๋ยว teacher จะขอหมุนวงล้อนะคะ เพื่อที่จะทำการสุ่มว่าใครจะได้ตอบคำถาม ใครจะเป็นผู้โชคดีนะคะ ทุกครั้งที่มีการหมุนวงล้อ student จะบอกว่าไม่อยากเป็นผู้โชคดีเลย ใช่ไหม เฉินจื้อแน่ๆเฉินจื้อยังอยู่ไหมคะ
ครับ
ตอบคำถามให้ teacher หน่อยเร็ว จำคำถามได้ไหม
ไม่ได้ครับ
แป๊บหนึ่งนะคะ คำถามก็คือการระบุปัญหา มีกี่ขั้นตอน
สามครับ
3ขั้นตอนอะไรบ้างคะ จำได้ไหม
ปัญหา ใครเหตุใด
Very good เก่งมากเลยนะคะ การระบุปัญหานะคะ มีทั้งหมด 3 ขั้นตอน 1. ปัญหานะคะ ที่จำเป็นจะต้องแก้ 2. ใครคือผู้ที่เผชิญปัญหา และ 3. เหตุใดถึงจะต้องมีการแก้ปัญหานี้นะคะ Very good นะคะ ต่อมาเรามาดูตัวอย่างของการระบุปัญหานะคะ ภาพที่เราเห็นนี้คือสะพานนะคะ แต่ไม่ใช่ที่ประเทศไทยแน่นอนเนาะ ประเทศไทยมีไหมสะพานแบบนี้ ใครเคยเห็น ประเทศไทยน่าจะเป็น สะพานภูมิพลเนาะ แต่คงไม่ได้สวยงามขนาดนี้หรือเปล่า อาจจะสวยกว่านี้ก็ได้นะคะ ทีนี้สะพานนะคะ เขาบอกว่าสะพาน Golden Gate นะคะ เป็นเทคโนโลยีที่ถูกสร้างขึ้นโดยการผ่านขั้นตอนการระบุปัญหาดังนี้นะคะ 1. ปัญหาที่จำเป็นต้องแก้ไขคืออะไรนะคะ ไม่มีเส้นทางการเดินรถนะคะ จากเมืองซานฟรานซิสโกไปยังเมืองอื่นๆ จำเป็นจะต้องมีสะพาน เนื่องจากมันเป็นสะพานข้ามแม่น้ำใช่ไหม เหมือนสะพานภูมิพลหรือสะพานพระราม8พระราม9ที่เราเห็นนะคะ มันไม่มีเส้นทางการเดินรถเนาะที่จะข้ามนะคะ เขาก็เลยสร้างสะพานเพื่อที่จะข้าม ปกติถ้าจะใช้เส้นทางนี้จะต้องผ่านทางเรือเท่านั้นใช่ไหม พอเขามีสะพานนะคะ เขาก็สามารถสัญจรได้นะคะ 2 ใครคือผู้เผชิญปัญหานี้ที่จำเป็นจะต้องแก้ไข ก็คือประชาชนที่ต้องการเดินทางเข้าออกเมืองซานฟรานซิสโกนั่นเองนะคะ ก็เหมือนกับเราใช่ไหม ที่เราจะต้องข้ามสะพานภูมิพล เราจะต้องไปที่ไหน ก็คือเราจะต้องไปฝั่งพระประแดงใช่ไหมคะ หรือว่าเราจะต้องไปฝั่งธนใช่ไหม เราจะต้องจำเป็นจะต้องใช้ในส่วนของสะพานภูมิพลเพื่อที่จะข้าม หรือว่าเราจะข้ามเรือก็ได้นะคะ 3 เหตุใดปัญหานี้จึงต้องแก้นะคะ เพราะว่าเพื่อทำให้เกิดการคมนาคมที่สะดวกมากยิ่งขึ้น และนำไปสู่การค้าขายแลกเปลี่ยนระหว่างเมืองนะคะ ถ้าเราไม่มีสะพานเนาะ เราจะใช้แค่เรือ เวลาเราจะรถยนต์ใช่ไหม เราจะต้องวิ่งไปฝั่งที่เป็นท่าเรือใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นตรงพระสมุทรเจดีย์หรือจะเป็นตรงสำโรงใช่ไหม เราก็ต้องนำรถยนต์ไปขึ้นเรือเพื่อที่จะข้ามไปฝั่งนู้นอีกทีนึง แต่พอมีสะพานเราไม่ต้องใช้แบบนั้นแล้ว เราก็มาข้ามสะพานแทนนะคะ ก็จะเกิดความสะดวกสบายให้แก่ตัวเราเองนะคะ อันนี้ก็จะอยู่ในหนังสือเรียนหน้าที่ 20 นะคะ แล้วก็ 21 แล้วนะคะ เทคโนโลยีที่ดีควรเป็นนวัตกรรมนะคะ มากกว่าสิ่งประดิษฐ์ เป็นการเอาความรู้วิทยาการต่างๆ มาออกแบบเพื่อตอบโจทย์ปัญหาที่สร้างคุณค่าให้กับสังคมและมนุษย์นะคะ โดยเริ่มต้นจากความเข้าใจในความต้องการ ไม่ใช่ความคิดสร้างสรรค์อย่างไร้ทิศทางนะคะ สิ่งประดิษฐ์นะคะคืออะไร สิ่งประดิษฐ์ก็คือสมัยก่อนเขาอาจจะใช้เทียนไขใช่ไหม แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนมาใช้เป็นหลอดไฟแทนนะคะ มาดูนวัตกรรม นวัตกรรมก็คือหลอดไฟก็จะมีเป็นแบบหลอดเกลียวนะคะ ที่แตกต่างกันออกไป หลอดไฟฟลูออเรสเซนต์นะคะ ก็จะแตกต่างกันออกไปกับสิ่งประดิษฐ์นะคะ ที่เป็นสมัยก่อน แต่หลอดไฟที่เป็นสิ่งประดิษฐ์แบบนี้ก็ยังมีให้เห็นอยู่นะคะ ต่อมาปากกาลูกลื่นนะคะ ก็จะมีนวัตกรรมขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือทำเป็นปากกาลบได้นะคะ ปากกาลบได้เขียนดีไหม ใครเคยใช้ มันลบได้จริงไหมคะ
ลบได้จริงครับ
ลบได้ ค่ะ
ลบได้จริงแล้วมันเป็นคราบมีรอยทิ้งบนกระดาษไหมคะ
ไม่น่ามีครับเชอ
บางอันก็ไม่มีค่ะ
อ๋อ อันนี้ teacher ไม่เคยใช้หรอกปากกาลบได้ teacher มองว่าใช้ liquid มันดีกว่า <laughs> ใช่ไหม หรือว่ามันดีกว่า liquid
มันดีกว่าลิควิดเชอ
อ๋อเดี๋ยวลองซื้อมาใช้ดู
มันดีกว่าที่
แต่อันนี้มันแพงมากเชอ
ใช่ไหม ถ้าแบบมันมีแบบถูกใช่ไหมคะ แต่ว่ามันจะลบไม่ดีใช่ไหม
ใช่ครับแต่อันนี้มันดีมากครับ
อ๋อ อันนี้มันดีมากเลยใช่ไหมคะ อ่ะ โอเค ทีนี้เรามาดูในส่วนของแบบฝึกหัดนะคะ ตอนแรก teacher ว่าจะให้เราแก้โจทย์ปัญหา2สถานการณ์นะคะ ทีนี้ teacher ก็เลยให้แก้แค่ปัญหาเดียวนะคะ ปัญหานี้จะอยู่ในหนังสือเรียนหน้าที่ 22 นะคะ เราดูจากตัวอย่างเมื่อกี้เนาะที่เป็นสะพานใช่ไหม แล้วก็ลองคิดวิเคราะห์ดูว่าสามารถตอบแบบฝึกหัดอันนี้ได้ไหมนะคะ แบบฝึกหัดคือให้นักเรียนนะคะ วิเคราะห์สถานการณ์ที่กำหนดให้ แล้วตอบคำถามต่อไปนี้นะคะ ข้อที่1ปัญหาที่จำเป็นต้องแก้คืออะไรนะคะ เราอ่านโจทย์แล้วเราดูว่าเราจะต้องแก้ปัญหาอะไรนะคะ 2 ใครคือผู้ที่เผชิญปัญหาที่เราจะต้องแก้นะคะ 3 เหตุใดปัญหานี้จึงจำเป็นจะต้องแก้นะคะ จากสถานการณ์ที่1นะคะ กรุงเทพเป็นเมืองที่มีการจราจรติดขัดประชาชนอาศัยอยู่ในเมืองนี้นะคะจำนวนมากเนาะ ตัวช่วยในการเดินทางประหยัดเงินและประหยัดเวลาก็ควรจะเป็นรถไฟฟ้าใช่ไหม แต่จริงๆแล้ว teacher ว่ารถไฟฟ้ามันแค่ดีที่สะดวกรวดเร็วแล้วก็ประหยัดเวลาจริง แต่เรื่องประหยัด teacher ว่าไม่น่าใช่ เพราะว่าค่ารถไฟฟ้ามันจะสูงกว่าค่ารถเมล์ที่เรานั่งหรือว่ารถตู้นั่นเอง แต่ถ้าเรานั่งรถตู้หรือรถเมล์มันก็จะรถติดใช่ไหม แต่อันนี้มันจะแก้ปัญหารถติดได้ แต่ก็จะมีปัญหาเรื่องรถไฟฟ้า delay เหมือนกัน มันก็จะมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะคะ เราทำแบบฝึกหัดนะคะ ข้อ1ตรงนี้อยู่ในหนังสือเรียนหน้าที่ 22 นะคะ แล้วก็ตัวอย่างนะคะจะอยู่ในหนังสือเรียนหน้าที่ 20 นะคะ มีใครสงสัยอะไรอยากจะถามข้อมูลเพิ่มเติมมีไหมคะ
ไอแบบฝึกหัดที่ให้เขียนลงในไหน teacher
เขียนลงในสมุดได้เลยค่ะ หรือว่าใครจะสะดวกพิมพ์ก็ได้ หรือถ้าสมมุติว่าหนูมีพื้นที่ในหนังสือใช่ไหม มันเหลือไหมอ่ะ เชื่อว่าไม่น่าตอบได้ เขียนใส่สมุดก็ได้ค่ะ ถ้าใครไม่มีสมุดมีกระดาษ A4 ก็เขียนใส่ A4 หรือใครจะทำเหมือนที่เคยทำอะค่ะ ก็คือทำในโทรศัพท์มือถือใช่ไหม หนูจะแคปรูปแล้วหนูก็จะพิมพ์มาก็ได้ หรือหนูจะทำในคอมพิวเตอร์ก็ได้ค่ะ โอเคนะ อย่าลืมเขียนชื่อให้ teacher นะคะ มีใครเข้ามาแล้วยังไม่ได้เช็คชื่อมีอีกไหม เดี๋ยว teacher จะทวนซ้ำอีกรอบหนึ่งสำหรับคนที่ยังไม่ได้เช็คชื่อ ธนุธรรม จินตนัน มาแล้วเนาะ
มาค่ะ
อัธเศรษฐ์
มาครับ
หยาดน้ำฟ้า เหมือนเห็นหยาดน้ำฟ้าเข้ามาแล้วแวบๆ พีรันทร รัตที สิริกร
นาทีนะครับ
สิริกรมาไหม
นัททีมานะครับ
เช็คแล้วครับ ยานิตามาไหมคะ แพรวา
มาค่ะ
วราพร
มาค่ะ
ทีนี้นะคะ คนที่ค้างงาน teacher นะ วราพร หนูยังไม่ได้ส่งสัปดาห์ที่2นะคะ ให้ teacher นะ เอ้ย ไม่ใช่สิ
ครับเชื่อเช็คสุขให้เราเห็น
สัปดาห์ที่ 3 วราพรยังไม่ได้ส่งสัปดาห์ที่3 ใครนะคะ
สุขให้เลิกครับเชื่อ
สุภเลิกเช็คชื่อใช่ไหม
ครับ
หรือจะเช็คงาน สุภเลิก เช็คแล้วนะคะ ชื่อ สุภเลิกส่งงานครบนะคะ กิตตินันพงศ์ค้าง week ที่3ถูกไหม จินตนันค้าง week ที่3เหมือนกันนะคะ อัธเศรษฐ์ค้าง เหมือนกัน2 3 4 หยาดน้ำฟ้า3พีรพัฒน์ค้าง3รัตทีค้างงานที่3เฉินจื้อค้างงานที่3ขัตติยะค้างงานที่3ปานิตาค้างงานที่2 3แล้วก็4นะคะ ยังไม่ได้ส่งเลยนะ สุภเลิกค้างงานที่4นะคะ แล้วก็วราพรนะคะ ค้างงานที่3ถ้าใครส่งแล้ว teacher แจ้งมันไม่ตรง แย้ง teacher ได้เลยนะคะสะกิดไลน์ให้ teacher เลยนะคะ ว่าหนูส่งแล้วอันนี้อยู่ตรงนี้ teacher จะได้เช็คให้ใหม่นะคะ บางทีตรวจไม่ได้ชัดเจน บางทีงานมันทับถมกันเยอะมันก็จะมองไม่เห็นนะคะ ถึงได้ย้ำว่าทุกครั้งที่ส่งงานให้สร้างอัลบั้มส่งตาม week ให้เรียบร้อยนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ สัปดาห์นี้ให้สร้างอัลบั้มในไลน์กลุ่มให้ teacher ว่า week 5นะคะ week สัปดาห์5นะคะ โอเคนะ
Teacher ครับ
ครับ
ขออนุญาตไปขี้นะครับ
โอเคค่ะ ไปเลย เมื่อกี้ใครเข้ามาอะไรทำนะ เมื่อกี้ใครเข้ามา teacher รับใครเข้ามาเมื่อกี้แจ้งชื่อได้เลย
ดูทำครับ
ธนุธรรมนะคะ โอเค ธนุธรรมส่งงานครบเรียบร้อยนะคะอันนี้คือการบ้านนะคะ ธนุธรรม การบ้านนะคะ หนูมีหนังสือเรียนเนาะ การบ้านอยู่ในหนังสือเรียนหน้าที่ 22 นะคะ สถานการณ์ที่ 1 นะคะ หนูจะแคปหน้าจอนี้ไว้ก็ได้นะคะ ส่วน เขาเรียกอะไร
Teacher คะ
ตัวอย่าง
topic คือระบุปัญหาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ topic คือระบุปัญหานะคะ ส่วนตัวอย่างจะอยู่ในหนังสือเรียนหน้าที่ 20 นะคะ topic ของวันนี้คือการระบุปัญหานะคะ เราอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 นะคะ เดี๋ยวเราเรียนในคาบคอมดอกจันวันไหนนะคะ คอมที่เป็นดอกจันเราเรียนวันไหน
พรุ่งนี้ครับ
พรุ่งนี้ ใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ teacher อาจจะมี quiz นะคะที่เป็นเก็บคะแนนนะคะ อาจจะเป็นในส่วนของเลือกตอบ4 choice นะคะ เลือกตอบ4 choice สัก 20 ข้อนะคะ ให้หนูทำแล้วก็เป็นคลิปนะคะด้วยนะคะ เดี๋ยวจะแนบคลิปนี้ให้แล้วก็ให้ทำในส่วนของแบบฝึกหัดไม่ใช่แบบฝึกหัดสิ เป็นแบบเก็บคะแนนนะคะ จะเก็บคะแนนนะคะ เก็บคะแนนไม่เหมือนกับแบบฝึกหัดที่เราทำในคาบนะคะ เก็บคะแนนจะเป็นเหมือนการสอบกลางภาค เพราะว่าวิชาคอมของเรามันไม่มีการสอบกลางภาคใช่ไหม teacher ก็จะเก็บคะแนนอันนี้แทนสอบกลางภาคนะคะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะจะมีให้ทำตั้งใจอ่านหนังสือไว้ด้วยนะคะ มันจะรวมกันเลยนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ทั้งหมดนะคะ teacher จะออกในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ทั้งหมดประมาณ 20 ข้อนะคะ 10 คะแนนนะคะ โอเคนะคะ ถ้าไม่มีใครสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ วันนี้ teacher จะปล่อยให้ทำแบบฝึกหัดก่อนนะคะ มีใครสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมอีกมีไหมคะ ถ้าไม่มีนะคะ เดี๋ยว teacher จะได้ปล่อยให้ไปเตรียมตัวเรียนวิชาอื่นนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ ออกได้เลยนะคะ
สวัสดีครับ
โอเคค่ะ ออกได้เลย
นี่ครับ
ครับ